ว้าวว้าวว้าวเลยครับ คันนี้ครับ คันนี้ Toyota Crown ครับ Toyota Crown ปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าเป็นรถคลาสสิกสุดหรู ตัวท็อปใหญ่สุดของโตโยต้าเขาในยุคนั้นเลยนะครับ เจ้า Crown เนี่ย ถ้าถ้าจะเทียบเกรดกันกับรถ ยุโรปแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเบนซ์มันก็ต้องเป็น S-Class นะครับ ถ้าคือตำแหน่งเขาวางมานะครับ ถ้าเป็น บี เอ็ม มันก็ต้องระดับซีรีส์เจ็ด เพราะมันเป็นตัวท็อปของโตโยต้าเขาในยุคนั้นนี่คือรถ ที่หรูมากๆแล้วของโตโยต้านะครับ โอ้ ปัจจุบัน ไอตัวเนี้ยผมว่าน่าจะเป็น Gen สอง Gen สามของเขาด้วยนะ เพราะว่า Crown ตัวแรกๆมันจะเหลี่ยมกว่านี้นะ ไอ้นี้มันมีความมนความ curve ขึ้นเยอะเลย แล้วก็ เจ้าของเดิมเขาดูแลดีนะทำสีดีเก็บรักษาสงสัยเป็นนักสะสมรถเหมือนกันมันนะครับ ไม่ได้มีคันนี้คันเดียวหรอก เออแล้วก็ดูแลดีด้วยนะครับนะ เออดูโอ้ว้าวแต่งดีโอ้ข้างในเกียร์ออโต้ทรงเกียร์ออโต้ยังกับเปลี่ยนเครื่องมา คือที่พูดอย่างนี้เพราะว่า เขาไม่ให้ข้อมูลอะไรเลยนะครับ พวกพวกพวกเล่นรถสะสมรถอย่างเงี้ยชอบอย่างเงี้ย ไม่มองข้อมูลเลย คือเขาต้องการเจอคนที่เขาเรียกอะไร เหมือนกันไงจะได้รักรถเขาดูแลรถเขาเขาปล่อยของดีๆออกมา พวกนี้รักของห่วงของครับนะฮะนี่ ดูแลของอย่างดี ไม่รู้ปล่อยออกมาทำไม <laughs> ราคาก็น่าสนใจจับต้องได้ซะด้วย สงสัยมีเยอะเลยระบายของวะเนี่ยอะ รถอยู่อยู่ในพื้นที่ที่พอเห็นแล้วรู้เลยว่าน่าจะต้องปล่อย อยู่พัทยาครับผมนะฮะไมอามี่เมืองไทยเลยนะพัทยา มีแต่รถแต่งสวยๆครับนะฮะมีแต่รถแต่งสวยๆนี่เป็นคันที่ปล่อยออกมานี่ผมเจอหลายคันแล้วครับ สภาพดีๆที่ โอ้แปลกตาว่าเป็นฝีมือคนไทยมาจากพัทยาระยองนั่นนะครับ ตอนนี้เป็นพื้นที่ปล่อยของ ตัวดีเลยครับนะฮะมีแต่รถดีๆออกมาจากพื้นที่นี้ นี่ดูจากชุดเกียร์นี่ถ้าไม่ใช่ของเดิมของมันนี่ ต้องเป็น หนึ่ง เจ แน่อันนี้เดานะครับเดานะ โอ้พวงมาลัยก้านนี้คุณ ดูดิ ไม่เห็นรอยที่ลายไม้พวงมาลัยเลยนะ คือได้ขับบ้างไหมอ่ะหรือว่าใส่ถุงมือขับ พระเจ้าช่วย โอ้โห ผมว่ารถมันจอด รถเบ้ได้ขับอ่ะเด โอ้เกียร์ออโต้ติดรถครับสี่ออโต้นะครับโอ้ ซื้อรถพวกนี้ไปรับรองเดี๋ยวคุณเห็นราคานะ แล้วคุณไปนั่งคนดั้งเล่นรถ คลาสสิกอย่างนี้นะครับ แล้วคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินนะ กระโดดใส่ไว้นะครับนะฮะไม่เจ็บตัวหรอกนะแล้วก็หมายในหมายความว่าซื้ออย่างนี้ไปแล้วขับทุกวันนะครับรถอย่างนี้ไม่ซื้อไปขับทุกวันครับนะฮะขับกันอาทิตย์ละวันหรือเดือนละครั้งสองครั้งพอแล้วครับเอาหล่อๆครับเป็นงานศิลปะนะครับอย่างนี้เอาไปชมราคากันครับไปชมราคากัน Toyota Crown ตัวนี้ครับเห็นไหมครับเขาบอกอะไรคุณบ้าง บอก Toyota อย่างเดียวครับผมผมก็ใช้ความทรงจำนะครับแล้วก็ความรู้ พอสมควรไม่ได้เยอะครับไม่ได้เยอะมากมายจะไปลงรายละเอียดอะไรให้ได้เยอะไม่ใช่ครับแต่ว่ารู้ว่ามันเป็นคราวนะครับ ราคาครับผมเห็นแล้วก็ยิ้มมุมปากเลยแหละ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทกับสภาพที่เห็นผมบอกเลยนะคุ้มครับ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทกับสภาพเนี้ยที่คุณเห็นตัวตรงเนี้ย คุ้มยังไงก็คุ้มครับ แต่ไม่ใช่ซื้อไปขับทุกวันนะไม่เอาถ้าซื้อไปขับทุกวันสภาพมันจะไม่ได้อย่างนี้แน่นอนครับ อ้าวสุดท้ายชอบเหมือนกันติดต่อไปครับขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับแล้วกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับรถดีๆแบบนี้มีมาเป็นประจำครับ